มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะจ๊ะ พี่ตู่มาอีกแล้วจ้า เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปเลยวันนี้พี่ตู่ก็จะมาทำคลิปนะจ๊ะ วันนี้พี่ตู่ก็ มาทำอาหารอร่อยอร่อยของภาคกลางนะจ๊ะ เป็นอาหารกะทิจ้ะ คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ ไม่ได้ทำคลิปเลยเนี่ย ยุ่งมั่งว่างมั่ง สบายดีกันทุกคนนะจ๊ะ เหมือนเดิมจ้ะ เดี๋ยวผัดพริกผัดพริกผัดพริกวันนี้ก็แกงกะทิเหมือนเดิมนะจ๊ะ ทายซิว่าพี่ตู่จะมาแกงอะไร แต่เป็นภาคกลางนะจ๊ะ พี่ตู่จะมาแกงอะไร วันนี้พี่ตู่จะมาแกง แตนแตน ยอดขี้เหล็กอ่อนๆจ้ะ ไม่ใช่ใบนะจ๊ะยอดขี้เหล็ก เพื่อนเอามาให้สดๆเลยจ้ะ เอามาจากอุดร ต้นข้างบ้านของเพื่อนพี่แหม่ม ไม่เรียกเขาเพื่อนเลยเขามีอายุมากแล้วเขาเป็นพี่แหม่ม เขาให้มาเลยพี่ตู่จะมาแกง ขี้เหล็กกะทินะจ๊ะวันนี้ แล้วใส่อะไรรู้ไหมเอ่ย ใส่เนื้อย่างเอ็นจ้ะ พี่ตู่ หั่นบางๆมาแล้วจ้ะเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ว่าแกงขี้เหล็กใส่เนื้อย่างเป็นยังไง เนื้อเอ็นแก้ว ซื้อเนื้อต้องซื้อแบบมีมีเอ็นแก้วกลางๆนะจ๊ะ เอามาย่าง ใส่กะทิลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาทางนี้ ใส่กะทิลงไปนะจ๊ะ เอามาผัดนะจ๊ะ ทำภาคกลางนะจ๊ะ ยอดขี้เหล็กอ่อนอ่อนไม่ขมด้วยพี่ตู่ชิมแล้วไม่ต้องต้มเลย เขาได้มาแบบเขาเอามาเป็นแกงเป็นถุงๆพอดีก็เท่านี้แหละ เดี๋ยวแกก็จะมาด้วย บอก เดี๋ยวหนูจะแกงให้ดูของภาคกลาง แบบเขาจะแกงแต่อีสานไง พี่ตู่ใส่เนื้อย่าง แกงใส่เนื้อย่าง ไม้กะทิ เราต้องผัดให้ อย่างนี้เลยจ้ะ ผัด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 เลยเดือด ใส่กะทิไปอีกหน่อยนึง อร่อยเนี่ยโอ้ยทั้งมันทั้งแล้วผักอี ผักไอ้ ขี้เหล็กมันอ่อนด้วย นี่ละจ้าคนเมืองนอกเขาก็เอามาแบ่งปันกันจ้ะ เดี๋ยวพี่เขาจะมาเที่ยวบ้านวันนี้บอกเดี๋ยวจะแกงขี้เหล็กภาคกลางให้ นะจ๊ะใส่เนื้อย่างลงไปเลยนะจ๊ะเอามาผัด นี่เนื้อเยอะๆแต่ขี้เหล็กมีนิดเดียว ไม่เป็นไร เอามาผัดกับ กับพริกแกงกะทิ อร่อยนะพี่น้องลองไปทำกันดูนะจ๊ะ น่าทานไหมจ๊ะแค่นี้ก็เห็นแล้วก็น่าทานแล้วเนาะ ก็ผัดกะทิกล่องนึงนั่นแหละ แกงขี้เหล็กเอ่อ แกงขี้เหล็กภาคกลางใส่กะทิมันต้องขี้เหล็กต้องให้มันๆนะ นะจ๊ะ ไม่พี่คนที่อยู่อุดรน่ะเขาจะกลับไปอยู่เมืองไทย ปีนึง แล้วเขาจะกลับมาอยู่ เมืองเนเธอร์แลนด์ปีนึง พี่ก็จะเที่ยวกลับไง แฟนแกแบบตอนนี้ที่นี่เขาไม่ให้วีซ่านานแล้ว แฟนต้องต่อวีซ่าทุกสองเดือนนะจ๊ะ โอ้โห เมืองเนเธอร์แลนด์มันเข้าออกยากตอนเนี้ย โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลเลย วันนี้เราก็ไม่มีอะไรเราก็ อย่าลืมปลาแดกนะจ๊ะ ต้องใส่ปลาร้าจ้ะ ใส่ปลาร้าลงไป เอาไปผัด กับเครื่องแกง มันจะ หอมหอม ไม่ได้พูดเล่นนะ หอมจริงๆ ปลาร้าเนี่ย ผัดลงไปเนี่ย โอ้ย น่าทานไหมจ๊ะ นี่ โอ้โห หอม ปลาร้ากับกะทินี่มันเข้ากันดีจังเห็นไหมเนี่ย สีสันน่ารับประทานนะจ๊ะ อืม วันนี้จะให้กี่แต้มเพื่อนๆ จะให้กี่แต้มวันเนี้ย <laughs> พูดเล่นนะ เราก็เติมน้ำไปนิดหน่อย เดี๋ยวกะทิเหลืออยู่เอาไว้ใส่ตอนหลัง เคี่ยวเนื้อหน่อย ปลาร้าให้มัน โอ้โห พี่น้องเอ้ยมัน หอม ถ้ามายืนในครัวกับพี่ตู่ข้างๆเนี่ย เราจะบอกโอ้ย เนี่ยแกงผักกลางจ้า มันก็มีอยู่หลายอย่าง แกงใส่หนังหมู แกงใส่ แต่เนื้อนี่มันจะเข้ากับแกงขี้เหล็กนะจ๊ะ ลองไปทำทานกันนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆ ใส่ถุงผงนัวจ้ะ นี่ สามช้อน สามจอก เราเคี่ยวไว้สักพักนึง แต่พี่พี่ตู่จะย่างเนื้อให้มันเป็นน้ำตกหน่อยให้มันยังมีเลือดเลือดติดอยู่หน่อยนะ เนื้อย่างให้ดีเพื่อย่างแล้วมาแกงน่ะมันจะนิ่ม ไม่ต้องกลัวจะเหนียวนะจ๊ะ เนื้อเอ็นก็กรอบเหมือนเดิมจ้ะ ตู่ตำน้ำพริกแอร์พริกแกงเองจ้ะ นะจ๊ะ เดือดป๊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 อดเลยนะ น่าทานไหมเอ่ย แต่เนื้อต้องต้องหั่นชิ้นบางๆนะ ให้บางเจี๊ยบเลยเนี่ยแกงขี้เหล็กอ่ะ อันนี้เราก็จะใส่ยอดขี้เหล็กลงไป เฮ้ยยอดขี้เหล็กอ่อนๆพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เหมือนยี่ยอดอะไรเนี่ย ยอดอีซึกอะ เนี่ย แกต้มมาก็แต่ถุงมาอย่างละถุงละถุงโอ้โหมันอ่อนนะจ๊ะใส่ขี้เหล็กลงไปนะจ๊ะ เนี่ย จะว่าไปเยอะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย ไม่พี่ตู่เคยซื้อไอ้ขี้เหล็กมามัน มันเป็นใบๆอ่ะมันเอามาให้แม่ แก่เหลือเกินเลย แก่แก่ ทีนี้กะทิทางนี้เหลือเราก็ใส่ลงไปให้หมดเลยนะจ๊ะเนี่ย ล้างกล่องมันก่อนเพราะมันหน้าหนาวกะทิ มันมันติดก้น โอ้โห สีสันน่ารับประทานจ้า ทานด้วยกันนะจ๊ะพี่ๆน้องๆ ลองไปทำทานกันเลยถ้าไม่อร่อย ให้ส่งคลิปมาด่าพี่ตู่เลย แกงขี้เหล็กใส่กะทิแล้วก็เนื้อเนื้อน้ำตกย่างอ่ะเนื้อย่างนี่แหละ นะ กะทิ มันมัน เผ็ดเผ็ดแต่ถ้าพี่ตู่กินเผ็ด โอ้ยลืมไปนะเนี่ยกลัวพี่แกจะกินได้ไหมเนี่ย เพราะแกก็ รุ่นหกสิบกว่าแล้วเขาบอกว่ากินเผ็ดไม่ค่อยได้ เคี่ยวขี้เหล็กสักแป๊บนึง ข้าวก็หุงไว้แล้วเอาไปรอพี่เขาเนี่ย นะ เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ ถ้ามีของสักอย่าง ก็สำเร็จแล้วจ้า ข้าวร้อนๆหนึ่งจานโอ้ย พี่ตู่ทำขายนะเมื่อก่อนนี้จะบอกให้ ไม่ได้โกหกเลยเนี่ยขายหูขี้เหล็กนี่ ขายได้ดีที่สุดแต่กำแกงกับเนื้อเนื้อแบบ เนื้อเอ็นแก้วอ่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า สำเร็จอีกแล้ว จ้ะ เอาใส่จานเนาะ ใส่จานหรือใส่ถ้วยดี ต้องใส่ กระมังใหญ่ๆแหละมันได้กระมังพอดีเดี๋ยวพี่แก กำลังไอ้นึ่งข้าวเหนียวมาด้วยไง ควันกุยเลย ได้ถ้วยพอดีแหละ กระมังใหญ่ๆอ่ะ สองคนเนี่ยเดี๋ยวเขา ทานให้อร่อยอร่อยเลยจ้ะ โอ้ยหอมนัวนัว ข้าวร้อนๆ สงสัยพี่ตู่จะอดใจไม่ไหวซะมั้งเนี่ย ทานข้าวก่อนซะมั้งหิวแล้ว <coughs> ไม่แกบอกไม่ต้องลองไง <coughs> โทษทีนะคะ ประทานโทษจ้ะ ดูเอ้ตักข้าวก่อนงั้นอ่ะ พี่เขาบอกไม่ต้องรอนะจ๊ะว่างี้ เพราะวันวันเที่ยงแล้วอ่ะ เข้ามา ข้าวร้อน ไม่เอามากมายเดี๋ยวลูก กินรองท้องไปก่อนนะข้าวร้อนๆนะจ๊ะ หันมาทางนี้เนาะ คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ วันนี้พี่ตู่ก็มาทำอาหารอร่อยอร่อยอีกแล้วจ้า แกงขี้เหล็ก แกงกะทิขี้เหล็ก โอ้ยหนอ ของขี้เหล็กสดๆเลย เราร้อนร้อน ขี้เหล็กเนื้อเนื้อเนื้อเอ็นอะเนื้อแก้วอะ ที่ว่าใส่ไปแล้วมันจะกรอบ ใครดูนะเดี๋ยวพี่เขาจะติดใจไม่เชื่อใครดู ติดจะติดใจว่าพี่ตู่แกงตอนเนี้ย แกไม่เคยใครบอกว่าเคยแต่ของเป็นเอ่ออีสานแกทำก็ว่าอย่างงี้ อือ ไม่หรอกเดี๋ยวจะ ทำให้มันดีหน่อยไงพิถีพิถันหน่อย จ้ะ โทรศัพท์มันก็สูงไปนี่ น่าทานไหมเอ่ย แกงขี้เหล็กกับ เนื้อย่างเอ็นแก้ว เนื้อย่างมันเอาน้ำตกอะ ให้มีเลือดหน่อยๆแล้วก็เอามาหั่นหั่นแล้วก็มาผัด พริกนะจ๊ะ ขี้เหล็ก กินให้ถึงที่เลยขี้เหล็กไหนไหม เปล่า แล้วมันจะมีเนื้อเอ็นแบบ ติดอยู่เงี้ยโอ้ย เห็นแล้วก็เดี๋ยวชิมให้ดูนะจ๊ะ โอ้ยพี่ตู่เห็นแล้วก็ จะร้อนไปไหม ลองขี้เหล็กก่อนเนาะ พี่ตู่ชอบขี้เหล็กนะจะบอกให้ อยู่ข้างบ้านน่ะเยอะแยะข้างถนนเนาะพี่น้อง ไม่ต้องเสียเงินแม้ที่นี่เขาเข้ามาขายเนี่ย กินอย่างไอ้กิ่งไม้เนาะอะไรแข็งๆเขาก็ไม่เอาออกให้เรานะ กินก็กินกันไป ทานด้วยกันนะจ๊ะ ชิมก่อนนะจ๊ะ อือหือ ขมลอมๆเอ็นแก้วทำตาน้ำลายแตกซ่า เนื้อเหนียวหน่อยๆโอ้ยพี่น้องมานะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ตู่ก็ จะขอจบคลิปละ ทานอีกคำนะจ๊ะ เนื้อเอ็นแก้ว อร่อยอร่อย อืม อืม เยอะเยอะเยอะ โอเคนะจ๊ะ สูตรนี้เอาลงไปทำถ้าไม่อร่อย ให้มาด่าพี่ตู่เลย สุดยอดขมลำหล่อมขี้เหล็ก แล้วก็ใส่กะทิ ปลาร้านัวๆผัดลงไป เนื้อ ปลาร้ามันเค็มพริกแกงเค็ม พี่ตู่ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยเห็นไหม สุดยอดเลย เอามาฝากเพื่อน YouTube ทุกท่านนะจ๊ะ รักและคิดถึง ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะจ๊ะ แต่ตอนนี้โทรศัพท์ก็ไม่รู้เป็นไร คุยกับ YouTube ไม่ค่อยได้เลย ต้องถามคนเก่งก่อนเพราะพี่ตู่ไม่เก่งเรื่องนี้ ให้เขามาดูแล้วพี่ตู่ก็จะลงคลิปไปนะจ๊ะ ก็ ให้ดูคลิปทำกับข้าวพี่ตู่นะจ๊ะ ทำแก้เหงาจ้ะ พี่ตู่ไม่ได้ไปแข่งกับใคร หิวอะไรอยากอะไรก็ทำให้เพื่อนๆถ้าอยากทานให้ทำตาม บางครั้ง เราก็ไม่รู้จะคิดยังไงว่าโอ๊ยวันนี้จะทานอะไรดีเนาะ อาจจะโอ๊ยโอเค เห็นคลิปพี่ตู่ทำมนุษย์เดี๋ยวลองไปทำเชิญค่ะไม่มีปัญหาจ้ะ ไม่แข่งขันกับ อาหารรสชาติแบบสวยๆงามๆนะจ๊ะ พี่ตู่ทำแบบของภาคกลาง ภาคเหนือพี่ตู่ก็ทำน้ำเงี้ยวเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีก ตู่ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้แข่งกับใคร ว่าเขาทำอะไรเราต้องลงตามเขาไม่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 ใช่อย่างนั้นทำเพื่อเพื่อนเพื่อน YouTube อยากทำตามถ้าเรา อยากเห็นเนาะเราก็ทำตามพี่ตู่ก็ทำงั้นนะโอ๊ย น่าอร่อยน่าทานพี่ตู่ก็ทำ นี่มันเป็นของภาคกลางนะจ๊ะ แกงขี้เหล็ก ใส่เนื้อ เนื้อย่างน้ำตกจ้ะ ขี้เหล็กอ่อนๆโอ้โหสุดยอด ใส่เนื้อเนื้อเอ็น นี่มันโอ้ยเคี้ยว จะบอกใครเชียวนะจ๊ะ ถ้า วันนี้ใครไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็แกงตามพี่ตู่ได้เลยจ้า ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ รักษาสุขภาพกันทุกคนทุกคนนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ขอไปทานข้าวจ้ะ เพื่อนจะมาเที่ยวด้วย เพราะเพื่อนเขายังเหงาอยู่เพิ่งกลับมาจากอุดรจ้า โอเคนะจ๊ะ ไว้ดูคลิป หน้าต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย